นี่นี่แล้วตอนที่แบบว่าจังหวะที่มันจะต้องป้อนแล้วอ่ะ มีเล่นแบบ เล่นแบบไม่ซื่อด้วยนะ
คือยังไง ยังไงยังไง
เขากึก
ขอ ขอตัวอย่างตัวอย่างยังไงยังไงยังไง
เขากึกกักขนมเข้าไปอ่ะ แล้วมันสั้นไปกว่าเดิมไง ใช่ไหมใช่ไหม เออ
มามีครับ ผมขอพูดหน่อย ก็คือ คือมันเป็นมันเป็นจังหวะที่เรากำลังกลืนน้ำลาย บางครั้งมันมีอาหารมีขนมอยู่อะแล้วมันค้างปุ๊บแล้วมันเหมือนว่านานเกินไปไม่ยอมรีบรีบมา หรอ
นี่นี่ไม่พอนะกลืนน้ำลายเหรอทำไมต้องทำแบบ
หรอ อ๋อ
feel นี้ด้วยวะแบบ
คือเราต้องสู้เพื่อพี่ๆแฟนคลับทุกคนไง เดี๋ยวนะ คือผมช่วยทุกคนอยู่นะเนี่ย ให้ทุกคนได้รางวัลนะ เออ มีความสุข มีความสุข เป็นเกมที่มีความสุขมากครับ
มีความสุขเหมือนกัน